Bonjour Good morning สบายดีพี่น้อง วันนี้อันนามาแวะอันนามักทรายอันสิไปเอาอันนาแฮมเบอร์เกอร์กลับไปกินบ้านพี่น้อง เพราะว่าอันนางานเยอะงานด่วนแล้วก็รีบมายังไม่ได้ทำกับข้าวเลยจะเที่ยงแล้ว <laughs> ก็หาแนวมันสบายๆก่อนสำหรับวันนี้นะคะ มื้อใดอะนะบ่บ่ทันเฮาก็เอา fastfood ซอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามเคยพี่น้องแบบสไตล์อันอ่าเมืองนอกมีหยังอันทันซ้ายทันขวาก็จัดตามนั้นเลยค่ะ Merci beaucoup. Merci, au revoir. เรียบร้อย บัดนี้ก็จะกลับไปกินบ้าน ฮ้านนี้เขาเจ้าเปิดอัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพี่น้อง แมคโดนัลล์สไตล์อเมริกันเลยทำงาน non stop <laughs> ปกติแล้วอัน ปกติแล้วก่อนก่อนหน้านี้เพิ่นบ่อันน่ะเพิ่นบ่อันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเด้จ้ะ อันนี้เพิ่งมามีระบบใหม่เปิดใหม่นี่แหละ ช่วงนี้แหละจ้ะ อ่า ทีนี้ก็จะกลับบ้านพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านขนมปังขาประจำนะคะ ขาประจำได้นี่นะ เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปกินข้าวกัน อันนี้ก็แม่นสายอันสถานีรถไฟจะเข้า Paris จากบ้านดาเข้าไปในตัวเมืองนี่แป๊บเดียวพี่น้อง สิบ กว่ากิโลเมตรเองจ้ะ เข้าไปนี่จะฮอดอันน่ะสถานีรถไฟ Gare de Lyon สถานีใหญ่ ใกล้สุดละแม่น Gare de Lyon กับ Gare Austerlitz พี่น้องลงไปทางภาคใต้ของฝรั่งเศส อยู่ในกรุง Paris นี่จะมีห้าสถานีรถไฟใหญ่ๆเด้อจ้ะ แบบห้าใหญ่ๆเนาะจ้ะ ผู้ที่จะไปภาคเหนือ ภาคตะวันออก แล้วก็ภาคใต้ แล้วก็ไปอังกฤษเนาะจ้ะ แต่ละอ่าแต่ละอานาอ่าจุดหมายปลายทางก็จะมีอานา รถอ่าสถานีรถไฟอ่าเป็นอ่าอ่าเป็นอ่าจำพวกแต่ละภาคแต่ละภาคไปเนาะจ้ะอ่าถ้าว่าไม่บ่นั่งรถไฟแล้วอันน่ะระบบขนส่งโดยสารที่ฝรั่งเศสนี่ก็จะมีรถไฟความเร็วสูง แต่ว่าแบบถูกๆก็มีจ้ะเราต้องจองนานๆ หรือไม่อย่างงั้นเราก็จะมีอ่าหรือไม่อย่างงั้นเราก็จะมีอันนั้นน่ะ อ่า รถเมล์รถทัวร์ถูกถูกถูกจริงๆนะพี่น้อง แบบว่าเราจองไว้นานๆแล้วก็เราอาจจะจ่ายแบบว่า ถึงแม้ว่าจาก Paris ถึงภาคใต้นี่ก็อาจจะ ยี่สิบ เหรียญจั่งซี้นะ แบบถ้าจองไว้แล้วก็ได้ได้อันน่ะได้อันน่ะราคาดีจ้ะ อ่า มันมีระบบนี้เด้อจ้ะอยู่เมืองอันอยู่เมืองฝรั่งเนาะ อ่า แต่ว่าส่วนดาหั้นยังบ่ทันเคยใช้บริการจ้ะ บริเวณนี้จะมีโรงเรียนอ่าอนุบาลกับโรงเรียนอ่าชั้นแบบประถม อยู่หลายเพิ่นจะกำหนดมีแต่อั่นสามสิบ กิโลเมตรอ่าต่อชั่วโมงพี่น้อง สามสิบ นี่ก็ช้าช้าเนาะพี่น้องเนาะหากบ่มีรถเราก็ได้เราก็ได้ตามนั้นเลยจ้ะ จักหน่อยเราไปจ๊ะเอ๋กับคุณตำรวจแล้วมันจะเสียสตังค์เด้พี่น้อง <laughs> เด็กชั้นอนุบาลนี่จะหยุดอันน่ะอ่าอ่าอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งฮอดบ่ายโมงครึ่งพี่น้อง เบรกกินอาหารเที่ยงสองชั่วโมง มามามาบัดนี้มาเลยจ้า มีนึกว่าละมีไก่ ตัวน้อยๆนี่กินเป็นได้นี่นะคุณน่ะตัวน้อยๆนู่นเนี่ย <laughs> Oh c'est bon. Oh c'est bon ça. Oh c'est bon ça. มานั่งกินน่ะนะอันแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เบิ่งเพิ่นถ่ายทอดสด มื้อนี้ดาก็จะเกาะติดสถานการณ์อยู่หน้าโทรทัศน์นี่เบิดมื้อเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าดาศรัทธามากๆเลยกับราชวงศ์อังกฤษนี่บ่ว่าเพิ่นสิมีงานใดงานใดดาก็จดจ้องเบิ่งตลอดนะพี่น้อง งานแต่งงานศพงานหยังก็แล้วแต่เราก็เบิ่งโดยช่วงหนึ่งเนาะตอนนั้นน่ะนะได้อ่า Princess Diana เลามาประสบอุบัติเหตุอยู่ในกรุง Paris เนาะจ้ะ ดาก็เกาะติดสถานการณ์ เพราะว่าศพเพิ่นนั่นอยู่ใกล้บริษัทที่ดาทำงาน ดาก็เกาะทุกวันพี่น้อง อ่า เวลาดาจะเข้าบริษัท ดาก็ต้องไปส่องเบิ่งว่า มีอั่น อู้ย หลายอัน <clears throat> อ่าแม่นหยัง ตำรวจแล้วก็ผู้รักษาการ จักแม่นหยังต่อแม่นหยังอั่นตอนตอนนั้นแบบว่า อู้ พี่น้องแบบนะคะ นั่นล่ะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่า อ่า นั่นแหละไผก็ไผก็เอ่อตกใจเนาะบ่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะจ้ะ นั่นแหละ อ่า แล้วก็ตอนอ่าเพิ่นแต่งงานอ่ะดาก็เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งกันอยู่จั่งซั้นล่ะ อ่า บ่ว่าสิเป็นเพิ่นแต่งงานหรือว่าลูกชายเพิ่นหรือว่าเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่เพราะว่าเราอ่าศรัทธาเนาะแล้วก็อยากเบิ่งเพิ่นนั่นแหละจ้ะเอ่อเสร็จแล้วเราก็อ่าพี่น้องก็รู้ว่านี่กำลังทำอะไรอยู่ เอาเศษเศษมันเศษกล้วยเศษอิหยังทั้งหลายอะจะมาเฮ็ดอ่าของหวาน <laughs> อันอาหารเค็มหันกินนั่นแฮมเบอร์เกอร์ไปละกะ อาหารหวานก็เก็บอะไรทุกอย่างที่เห็นในตู้เย็นพี่น้อง ของเหลืออะไรต่างๆ นานาก็เอามาผสมปนเปกันลงไป เฮ็ดเป็นอันน่ะ อ่า อ่า ของหวานเนาะจ้ะ แล้วก็นั่งดูโทรทัศน์ต่อติล่ะพี่น้อง นั่นแหละก็ตามนี้เพราะว่าวันนี้หมดหน้าที่ทำงานแล้วนะคะ ไปส่งงานแต่เช้าๆเลยพี่น้อง สำหรับวันนี้กับเบิดเท่านี้พี่น้อง บ่มีหยังเด้อจ้ะ เพื่อนๆก็คือจะเบิ่งคือกันเนาะถ่ายทอดสดหรือว่าบ่เบิ่ง <laughs> อันนาพบกันคลิปต่อไปพี่น้องกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า